นี่คือเรื่องสุดหลอนกับกฎในการส่งพัสดุให้กับคนที่น่าสยดสยอง และก่อนจะไปดู อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่องกัน Channel ด้วย คุณระวังผีในเรื่องนี้จะไปหาคุณด้วยนะ ก่อนจะไปดูกดไลค์กันด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย มีวันหนึ่งผมไปขี่สเก็ตเล่นตอนกลางคืน แต่ผมนั้นจะบอกอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้เพื่อนผมมันไม่ค่อยว่างอะนะ เพื่อนผมนั้นช่วงนี้มันชอบแต่ทำงาน มันเนี่ยไม่ค่อยว่างเหมือนแต่ก่อนแล้ว ผมก็คิดถึงเพื่อนผมเหมือนกันนะกันเนี่ย ผมนั้นก็ขี่ไปเรื่อยๆครับ และผมนั้นก็ทำการจะตรงดิ่งไปที่ร้านหนึ่งครับ ผมนั้นจะหาร้านกาแฟกินสักหน่อย เพราะกาแฟผมร้านนี้เนี่ย มันก็น่าอร่อยนะ กาแฟที่นี่อร่อยมากๆเลยครับ เอาคาปูชิโน่ขโมยมาเลย ผมทำการกินคาปูชิโน่เลยครับ แล้วก็มีคนมาครับ เฮ้ย หน้าตามาคุ้นๆนะ เดี๋ยวก่อนนี่มันเพื่อนเรานี่หว่า เอาเพื่อนสวัสดีสวัสดีนาย นายช่วยไปส่งของให้เราหน่อยได้ไหม ส่งของอะไรอ่ะ เป็นพัสดุอะนาย นายต้องส่งของทั้งหมด5อย่างน่ะ นายไปส่งให้เราหน่อยได้ไหม ส่งของเหรอ เออ ได้ได้ได้ แล้วของนั้นคืออะไรอ่ะ ฉันก็ไม่อยากจะบอกอะนะ เขาสั่งอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เราไม่รู้อ่ะ ไปส่งให้เราหน่อยได้ไหม ได้ได้ได้ พอดีต้องไปเฝ้าญาติที่โรงพยาบาลอ่ะ เราเหรอ โอเค ส่งให้ก็ได้ แล้วไหนพัสดุอ่ะ แป๊บนึงนะ พัสดุอยู่ที่นู่นอ่ะ ไปบอกเขาด้วยนะ เนี่ยนั่นแหละ ฉันได้มาแค่กล่องเดียวเองอ่ะ ฉันวางไว้ที่ทำงานและนายไปเอาเองเลย เอาเหรอ อ๋อ พัสดุ โอเค ขอบใจมากเพื่อน งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ โอเค แล้วมันก็เดินออกไปครับ ทำไมมันต้องให้เราไปเฝ้าด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาต้องให้ผมไปเฝ้าด้วย แต่ก็ช่างมันก่อน ผมคิดว่าผมก็กินกาแฟก่อนดีกว่า พอผมกินกาแฟเสร็จ ผมนั้นก็ทำการขับไปเลยครับ เพื่อนผมมันบอกให้ส่งเดี๋ยวนี้เลย จะเร่งด่วนขนาดนั้น ผมนั้นก็ขับมาที่นี่ครับ ในที่สุดก็ถึง นี่ครับ นี่ก็คือกล่อง แต่ผมเพิ่งได้กล่องแรกมา เราไปส่งกล่องแรกก่อนดีกว่า โอเค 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 ผมนั้นก็กำลังจะขับไปส่งครับ และผมก็กลับมาก่อนเพราะผมได้เจอกระดาษใบหนึ่ง นี่คืออะไรเนี่ย กฎในการทำงานส่งของ เฮ้ย อะไรเนี่ยกฎทำงานส่งของอะไรวะ เอ้ย แล้วเพื่อนก็โทรมาหาผมครับ เฮ้ย เอาโทรศัพท์ไปไหนวะเอาอยู่ในกระเป๋า ลืมเลย ฮัลโหลว่าไงเพื่อน คือมันมีกฎกระดาษใบหนึ่งอ่ะ มันเป็นกระดาษหนึ่งอ่ะ แต่ว่ามันมีกระดาษอีกอันนึงนะ เป็นกระดาษของปลอมอ่ะ มันอาจจะเขียนแปลกๆหน่อย นายอ่านด้วย มันจะ นายคิดดีๆนะ ไหนของจริงอันไหนของปลอม โอเค โอเค พอผมวางสาย ผมก็เปิดดูครับ ในกระดาษนั้นเขียนว่า กฎในการทำงานส่งของให้เพื่อน ฮะ กฎในการทำงานส่งของเหรอ ใครมันเขียนมาเนี่ย กฎข้อที่1ในการที่คุณต้องมาแห่งนี้เนี่ย เราจะบอกอย่างหนึ่งนะ ทำไมเพื่อนของคุณไม่มานะ ไม่ใช่ว่าเขาจะไปเยี่ยมหรอก เขานั้นกลัวซะมากกว่า เพราะเรื่องนี้มันน่ากลัวมากๆ เราจะบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณมาทำงานที่นี่เนี่ย คุณจะต้องมีสติ และคุณก็ต้องจิตแข็งมากๆ ถ้าคุณไม่จิตแข็งหรือคุณไม่มีสติ คุณจะไม่มีทางมาทำงานที่นี่ได้อีก กฎข้อที่2 กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด5กล่อง ตอนนี้เนี่ยกล่องใบแรกได้อยู่กับมือคุณแล้ว แล้วอีก4กล่องเนี่ยมันได้อยู่ที่นี่แหละ ขอให้คุณหยิบให้มาให้ครบ แต่ว่าคุณห้ามหยิบไปทีเดียวโดยเด็ดขาด ถ้าคุณส่งอันไหนเสร็จคุณค่อยกลับมาที่ออฟฟิศ แล้วก็หยิบกล่องไปทีละกล่องอะนะ เราว่าแบบนั้นดีกว่า เพราะว่ากล่องแต่ละกล่องเนี่ยมันหนักไม่เท่ากัน มันหนักเอามากๆแต่ละกล่อง ขอให้คุณเอาไปส่ง กฎข้อต่อไปจะบอกว่าของที่คุณต้องไปส่งคือกฎข้อไหน ใบแรกที่คุณต้องไปส่ง กฎข้อที่3 คุณนั้นเนี่ยจะต้องไปส่งที่หนึ่ง ที่คุณนั้นเนี่ยน่าจะรู้จักมันอยู่ใกล้เอามากๆ ก็คือโรงเรียนนั่นเอง โรงเรียนเนี่ยอยู่ใกล้เอามากๆ คุณไปส่งได้แบบชิวๆเลย ถ้าคุณถึงขอให้คุณวางกล่องไว้ที่หน้าโรงเรียน แล้วคุณถึงจะขับออกมาได้ กฎข้อที่4 กล่องที่2 ถ้าคุณได้กล่องที่2แล้วเนี่ย ครั้งนี้จะไกลขึ้นหน่อยนะ ขอให้คุณเนี่ยไปส่งบ้านหลังหนึ่งก็คือบ้านหลังที่11นั่นเอง เมื่อคุณมาถึงขอให้คุณวางไว้หน้าบ้านเลย อาจจะมีเสียงอะไรกอกๆแกกๆในบ้าน เสียงมันดูแปลกๆหน่อยนะ เป็นเสียงมีด คุณต้องสนใจอะไรมาก และขอให้คุณเนี่ยลงชื่อด้วย ลงชื่อว่า Thank you แล้วคุณก็วางครับ ถึงคุณจะออกไปได้ และคุณอย่าหันหลังกลับมามองบ้านหลังนั้นโดยเด็ดขาด และก็รีบขับออกไปให้เร็วที่สุด เมื่อคุณส่งกล่องที่2เสร็จ ก็คือกฎข้อที่5นั่นเอง กฎข้อที่5เนี่ย ถ้าคุณส่งของกล่องที่2เสร็จเนี่ย คุณนั้นเนี่ยจะต้องมานั่งพักก่อน คุณยังไปส่งเลยไม่ได้นะ ต้องถึงเวลา5ทุ่มก่อน ถ้าถึงเวลา5ทุ่มถึงคุณจะออกเวรต่อได้ ขอให้คุณนั้นมานั่งพักก่อน ตรงไหนก็ได้แหละ แต่ตอนที่คุณกำลังนั่งพักอยู่เนี่ย มีเสียงอะไรกอกแกกแกกเนี่ย หน้าบริษัทหรือหน้าออฟฟิศ คุณนั้นเนี่ยไม่ต้องสนใจมันนะ มันเนี่ยชอบให้คุณกลัว และคุณเนี่ยอย่าระหวาดระแวงมันโดยเด็ดขาด เพราะมันเนี่ยจะทำหนักยิ่งกว่านี้อีก นี่มันแค่น้ำจิ้มนะ และขอให้คุณผ่านมันไปให้ได้ กฎข้อที่6 เมื่อคุณเนี่ยถึงเวลา5ทุ่มแล้ว ขอให้คุณรีบออกไปทันที หยิบกล่องใบที่3ออกมา และขอให้คุณเนี่ยไปส่งอีกที่หนึ่ง ที่นี้จะไกลกว่าเดิมหน่อย คุณนั้นเนี่ยจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง อีกถนนหนึ่ง ขอให้คุณน่ะค่อยๆขับออกไปครับ คุณนั้นจะเห็นด้านซ้าย ขอให้คุณเนี่ยเลี้ยวไป และขอให้คุณตรงไปสักพักหนึ่ง คุณก็จะเห็นสถานีดับเพลิง ขอให้คุณเนี่ยจอดตรงนี้แหละครับ และขอให้คุณเนี่ยไปวางในสถานีเลย อาจจะไม่มีใครอยู่นะ และขอให้คุณมาวางที่เดิม และคุณก็วางเหมือนเดิมครับ และเมื่อคุณวางเสร็จ ขอให้คุณออกมา โดยอย่าหันหลังกลับไปมองตามเคย แต่ก่อนที่คุณจะออกมา คุณเนี่ยอาจจะเห็นใครตามคุณมา ขอให้คุณรีบขับรถให้เร็วที่สุด และมันเร็วมากๆ ไอผีตัวนี้ ขอให้คุณเนี่ยขับจนกว่าจะถึงออฟฟิศ ถ้าคุณถึงออฟฟิศแล้วมันจะหายไปเอง กฎข้อที่7 หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆ เพราะว่ากล่องที่4เนี่ยมันน่ากลัวแล้ว มันหลังจากนี้เนี่ยมันน่ากลัวมากๆ ถ้าคุณหยิบกล่องที่4ออกมาแล้ว ขอให้คุณเนี่ยขับไปส่งที่หนึ่ง ก็คือโรงพยาบาลนั่นเอง โรงพยาบาลเนี่ยมันน่ากลัวมากๆ แต่โรงพยาบาลนี้เนี่ยคุณจะต้องไปส่งหลังโรงพยาบาล ถ้าคุณจอดรถแล้วขอให้คุณรีบเข้ามาครับ ก็คือคุณจะต้องขึ้นไปบนนี้ให้ได้ มันอาจจะแปลกๆหน่อย แต่คุณก็ต้องขึ้นไป แล้วคุณระวังหมอด้วย แต่ตอนที่คุณกำลังไปส่งเนี่ย คุณเจอใครสักคนนึงเนี่ย คุณนั้นเนี่ยรีบกลับออกมาทันทีครับ แล้วคุณต้องไปส่งที่อื่น ในกรณีที่มีตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตามคุณมา ขอให้คุณรีบขับมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วก็รีบไปส่งที่อื่น มันมีอีกที่หนึ่งที่ส่งได้ ขอให้คุณมาส่งตรงนี้ครับ คุณแค่วางตรงนี้ แล้วคุณก็เดินออกมาได้ครับ แต่คุณนั้นเนี่ยจะต้องรอคนเดินออกมาด้วย และถ้ามีคนเดินออกมา ขอให้คุณรีบวิ่งครับ ให้เร็วที่สุด และก็รีบขึ้นมอไซค์และก็รีบขับออกมาให้เร็วที่สุดครับ แล้วก็รีบขับกลับออฟฟิศคุณให้เร็วที่สุด กฎข้อที่ 8 ในกรณีเนี่ยที่ไฟที่นี่อยู่ดีมันก็กระพริบ ขอให้คุณเนี่ยไปแอบ แต่บางทีมันก็อาจจะดับอะนะ ขอให้คุณรีบไปแอบที่นี่ และขอให้คุณนอนลง ขอให้คุณนอนหงาย ห้ามนอนคว่ำหรือนอนตะแคงเด็ดขาด จะมีเสียงหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามา และมันจะส่องไฟฉายครับ ก็คือไฟนั่นเอง มันจะส่องไฟไปทั่วๆ และขอให้คุณแอบอย่างมิดชิด เพราะว่า เขานั้นเนี่ยจะมาฆ่าคุณถ้าเขาเห็นคุณ คุณเนี่ยจะเห็นแสงไฟได้ชัด ถ้าคุณนอนหงาย คุณอาจจะเห็นเขาส่องไฟมาที่คุณ อย่าหันไปหาเขาโดยขาด ขอให้คุณหลับตาครับ ถ้าไฟมาอยู่ที่คุณ แต่ขอให้คุณหรี่ตาอย่างระมัดระวังมีอีกวิธีหนึ่ง ถ้าคุณเห็นแสงมาอยู่ใกล้คุณมากๆแล้ว คุณเนี่ยจะต้องระวังมากๆ แต่กรณีหนึ่ง ถ้า 5 นาทีแล้วเขายังไม่ไป คุณจะต้องทำอะไรอย่างหนึ่งแล้ว ขอให้คุณให้ลุกขึ้นมาแล้วก็ค่อยย่องครับ หรือ sneak นั่นเอง ขอให้คุณย่องไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะเห็นไฟเนี่ยอยู่นะ ตรงห้องนี้ และขอให้คุณเปิดมันขึ้นมาครับ แป๊บเดียวไฟมันก็เปิดขึ้นได้แล้ว กฎข้อที่ 9 กล่องใบสุดท้าย ถ้าคุณได้กล่องใบที่ 5 มาแล้วเนี่ย ครั้งนี้คุณจะส่งไกลมากๆ คุณเนี่ยจะต้องขับไปส่งที่หนึ่งครับ และซึ่งที่นี่เนี่ย คุณนั้นเนี่ยจะไปด้วยรถอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าคุณขับมาสักพักหนึ่ง และคุณเนี่ยเห็นตรงนี้ครับ เป็นทางแยก มันจะมีด้านขวาอยู่ครับ ขอให้คุณไปทางด้านขวา คุณอาจจะต้องรีบขับนะครับ แล้วขอให้คุณตรงไปเลย คุณอาจจะเห็นเป็นทะเล ขอให้คุณตรงไปสักพักครับ ถ้าคุณเห็นทางแยกให้ไปด้านขวา คุณอาจจะต้องรีบขับสักหน่อย เพราะว่ากล่องใบนี้จะให้รอนานไม่ได้ ถ้าคุณขับมาสักพักหนึ่ง คุณอาจจะเห็นฝั่งทะเลให้เลี้ยวไปฝั่งทะเลเลยครับ อย่ากลับไปทางถนนปกติโดยเด็ดขาด ถ้าคุณเลี้ยวมาแล้ว ขอให้คุณเนี่ยรีบไปครับ แต่คุณไม่มีเรือ คุณจะต้องหาเรือให้ได้นะ และซึ่งคุณจะต้องรอประมาณ 1 นาทีถึงเรือมันจะออกมาได้แบบอัตโนมัติ ผมก็งงมันออกมาได้ไง และถ้าคุณสปอนเรือนี้เสร็จแล้ว ขอให้คุณขับไป แล้วถ้าคุณไปส่ง คุณอาจจะเจอผีตัวหนึ่งที่มันน่ากลัวมากๆ และถ้าคุณส่งเสร็จไปดูกฎข้อต่อไปได้เลย เพิ่มเติม ถ้าคุณเนี่ยกำลังจะกลับที่นี่นะ แต่ถ้าคุณนั้นนะยังเห็นกับ มันคืออะไรรู้ปะ มันคือของขวัญธรรมดานั่นแหละ คุณอาจจะเห็นมันเป็นของขวัญธรรมดา แต่ของขวัญ ในนี้เนี่ยมันน่ากลัวมากๆ แล้วมัน นั้นเนี่ยจะให้คุณเปิดมันให้ได้ ถ้าคุณเปิดมันไปแล้วเนี่ย คุณก็จะเจอกับเรื่องสยองขวัญ และขอให้คุณเนี่ย ขับมันหนีให้เร็วที่สุด มันเป็นของขวัญที่น่ากลัวมาก และขอให้คุณขับหนี แต่รถของคุณเนี่ย มันอาจจะพังไปแล้ว เพราะว่าคำสาปนี้มันทำให้รถพัง คุณทำได้แค่วิ่งเท่านั้น แต่เราจะบอกอย่างหนึ่งว่ามันมาไม่ได้ทุกวันหรอกนะ มันมาได้แค่บางวัน แต่ คุณก็ต้องรีบวิ่งให้เร็วที่สุด มันอาจจะมีตัวอะไรก็ไม่รู้ตามคุณมา ขอให้คุณรีบวิ่ง ให้ถึงออฟฟิศ ถ้าคุณเนี่ยมาถึงตรงนี้จนถึงสถานีตำรวจแล้วเนี่ย ขอให้คุณเนี่ย หาวิธีการขึ้นให้ดี กฎข้อนี้อาจจะบาดเจ็บหน่อย คุณอาจจะเห็นบันไดเนี่ย มันมาตอนไหนก็ไม่รู้ ขอให้คุณปีนขึ้นไปตรงนี้ และคุณอาจจะเห็นบันไดตรงนี้ครับ ขอให้คุณปีนขึ้นไปบนนี้ครับ และก็กระโดดครับ แต่ถ้าคุณกระโดดไม่ได้ คุณก็ต้องพยายามให้บันไดตรงนี้มาตรงนี้ให้ได้ และให้คุณเนี่ยกระโดดขึ้นมาตรงนี้ครับ และกระโดดขึ้นไปบนหลังคา แต่ตรงนี้จะบาดเจ็บสักหน่อย ขอให้คุณเนี่ยทำกระโดดตรงนี้ให้ได้ครับ ถ้าคุณเข้ามาได้แล้ว ขอให้คุณเนี่ย ลงห้องสุดท้ายครับ ถ้าคุณลงมาได้แล้วเนี่ย คุณนั้นจะโดนขังอยู่ที่นี่ แต่ เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่อันตรายอะนะ ถ้าคุณลงมาได้แล้วเนี่ย ห้องมันขังอยู่ เสียใจด้วย คุณมาผิดห้อง แต่คุณก็ยังมีทางแก้อีกวิธีหนึ่งครับ กระโดดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้จะยากเป็นพิเศษหน่อย ขอให้คุณเนี่ยไปอีกห้องหนึ่งครับ แล้วก็ลงมา ให้ได้ แต่เราจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่าเดิม แล้วคุณไม่มีทางเจอ ก่อนที่คุณจะเข้ามาเนี่ย คุณต้องเปิดให้ดีครับ เพราะห้องสุดท้ายเดี๋ยวเป็นห้องที่ง่ายที่สุดแล้ว ถ้าคุณมาได้ ขอให้คุณหยิบปืนมากระบอกหนึ่ง แต่มันเอาไว้ป้องกันตัวเฉยๆหรอกนะ ถ้าคุณยิงมัน มันก็แค่สตันแค่นั้นแหละ และ ถ้าคุณออกมาได้ ขอให้คุณเดิน รีบวิ่งกลับไปที่เดิมครับ ถ้าคุณอยู่ที่นี่นานเกินไปมันอาจจะกลับมาอีกครั้งก็ได้ กฎข้อที่10 ถ้าคุณผ่านแล้วเนี่ย ดีใจด้วยคุณรอดแล้ว แต่อาจจะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กหรืออาจจะมีเสียงมากระซิบข้างหูคุณ อย่าไปสนใจมัน มันชอบให้คุณกลัว เมื่อถึงเวลาตี 4คุณผ่านแล้ว ดีใจด้วย คุณดีออกจากงานนี้ได้แล้ว และขอให้คุณโทรไปหาเพื่อนของคุณด้วยว่าทำงานเสร็จแล้ว เพื่อนคุณเขาจะมาประจำกะเดิมเหมือนเดิม และขอให้คุณรอดจากที่นี่ให้ได้นะ จากเบคอน พอผมอ่านกระดาษนั้นเสร็จผมก็งงมันเรื่องอะไรกัน แต่เราก็ต้องไปส่งพัสดุกันได้แล้ว แต่พัสดุเราอยู่ไหนเนี่ย เอ้า โอ้ยพัสดุหายอีกแล้ว แต่ ผมนั้นก็ทำการมาหยิบตรงนี้ครับ วางตรงนี้นี่หว่าลืมไป ผมนั้นก็กำลังจะไปส่งใบแรกทันทีครับ ใบแรกมาส่งที่ไหนวะ ลืมแล้ว ส่งที่โรงเรียนใช่ไหมโรงเรียน ผมก็รีบมาส่งนะครับ โดยที่ไม่ต้องอะไรหรอก ผมไม่ต้องการวางไว้เลย ทำไมอ่ะ เอ้ย วางดี พอผมวางเสร็จ ผมก็รีบ ขี่สเก็ตบอร์ดกลับมาครับ โอเค เย้ ได้แล้วใบแรก ผมนั้นก็ทำการมาหยิบใบที่2ครับ ใบที่2นั้นส่งที่บ้านหลังที่11 คราวนี้จะไกลหน่อย ผมก็เลยทำการ spawn รถมอไซค์ออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ขับไปตรงดิ่งไปที่บ้านหลังที่11ให้เร็วที่สุด แล้วพอผมเนี่ยหาบ้านหลังที่11ไปสักพักหนึ่งผมก็เจอครับ แต่สิ่งที่ผมนั้นไม่ชอบก็คือ มันไม่มีบ้าน ผมตกใจมากๆครับ ผมก็รีบวางทันทีครับ แล้วผมก็รีบขับออกไปให้เร็วที่สุด และพอผมส่งกล่องใบที่2เสร็จผมก็กลับมาครับ ต้องมาพักก่อนแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ย เอาไฟดับ ผมก็งงว่าเรื่องนี้มันน่ากลัวจริงๆ ผมก็ทำการรีบไปแอบหลังร้านทันทีครับ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมก็ทำการนอนหงายเลยครับ และผมนั้นก็ไม่เห็นแสงอะไรมาเลย เดี๋ยวก่อนนะ ไฟเสียปะเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมไม่เห็นแสงนะครับ และผมก็เริ่มเหมือนจะเห็นแสงแล้วครับ มันคือแสงอะไรกันนะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วผมก็เห็นแสงเนี่ยมันส่องทั่วร้านเลยครับ เฮ้ย เบลใครวะ ผมเห็นใครก็ไม่รู้เป็นผู้ชายคนหนึ่งครับ และประตูหลังร้านก็เปิดออก เอาเฮ้ย แล้วผมก็เห็นมันไม่มีใครเลย แล้วก็นะ ผมก็ทำการนอนหงายต่อไปครับ แล้วผมก็เห็นคนเดินเข้ามาครับ มันคือเบคอนสุดน่ากลัวมากๆเลยครับ มีเขาด้วย เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันเดินเข้าไปหลังร้านครับ แล้วแสงเนี่ยก็ส่องไปทั่วตามเคย เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะไปเนี่ย แล้วตอนนี้มันก็เกินเวลา5นาที มันก็ยังไม่ไปสักทีครับ ผมก็ค่อยๆลุกแล้วก็ไปเปิดไฟเอาเองเลยอะ ฮึบ จึ๊บ โอเค เอา เฮ้ย เปิด แล้วผมก็เห็นไอ้นี่มันไปแล้วครับ เอาเฮ้ย อะไรของมันอะ เอา อะไรอะเฮ้ย อะไรของมันวะ ผมก็ต้องการออกไปดูหน้าร้านครับ ไปแล้ว เฮ้ยอะไรวะ มันคนบ้าหรือเปล่า เรื่องจริงมัน หลังจากนั้นมันก็ได้เวลาไปแล้วครับ ผมนั้นก็รีบออกไปเลยครับ ที่ต่อไปที่เราต้องไปส่งที่ไหนเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ ผมก็เลยย้อนไปกดไปดู ที่จำไม่ผิดมันบอกให้เราไปส่งที่สถานีดับเพลิง ผมก็รีบขับไปส่งทันทีครับ โอ้ยรถก็เยอะจริงๆ พอผมขับมาถึง ผมนั้นก็ลุกลงมาครับ และมันผมเห็นอะไรแปลกๆ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย ผมก็รีบเข้าไปวางทันทีเลยครับ แล้วผมก็รีบขับออกมาครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมก็ทำการจะรีบขับไปที่ไปรษณีย์ที่เดิมครับ ผมก็รีบขับต่อไปครับ โดยที่มันมีผีตามผมมา และซึ่งผมก็ขับ อย่างนี้แหละครับ เพราะผมกลัวจนสติแตกหมดแล้ว ผมก็ขับหนีไปเรื่อยๆครับ แล้วอยู่ดีๆมันก็มาอยู่หลังผมได้ไง เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาได้ไงวะ ผมก็ไม่รู้มันมาได้ไง แล้วผมก็ติดอะไรก็ไม่รู้ แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา อ้าว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ้าว เมื่อกี้คิดไปเองเหรอ โอเค ผมก็ทำการรีบขับกลับมาทันทีครับ แล้วผมก็รู้สึกมีใครอยู่ด้านหลังผม เดี๋ยวก่อนนะ ผมก็ค่อยๆหันไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอ้า ไปไหนแล้ววะ เข้า ผมทำการรีบเข้ามาก่อนครับ โอเค เอาใบที่4ก่อน กล่องใบที่4เหรอ มันให้เราไปส่งที่หนึ่ง คือไหนวะ อ๋อ โรงพยาบาล ผมก็รีบขับไปส่งทันทีครับ พอผมเดินทางมาถึงโรงพยาบาลแห่งนี้ โรงพยาบาลนี้เหรอ ก็ไม่มีอะไรนะ และไม่นานผมก็เห็นควันอะไรก็ไม่รู้มันท่วมโรงพยาบาลเลย อะไรวะเนี่ย และผมนั้นก็กำลังจะเดินเข้าไปครับ เพื่อส่งของตรงนี้ใช่ไหม ผมก็ทำการมาส่งครับ พอผมวางเสร็จ ผมนั้น คิดว่า เราเดินทัวร์โรงพยาบาลก่อนไหม เฮ้ย หลังโรงพยาบาลหรือเปล่า ผมก็เจอหลังโรงพยาบาลแล้วครับ ผมก็มาส่งอีกที่หนึ่ง เฮ้ย ใครวะ แล้วมันผมเห็นนางพยาบาลคนหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ หน้าตามันดูแปลกๆนะ พอผมเดินเข้าไปชัด เดี๋ยวก่อน ไฟก็กระพริบอีก ชัดเลย ผี ผมก็ทำการเจอผีอีกแล้วครับ มันเจอทุกวันไม่ได้นะเนี่ย ผมก็รีบ เดินไปครับ แล้วผมก็สปอนมอไซค์ขึ้นมาอีกแล้ว และผมนั้นก็รีบขับออกไปให้เร็วที่สุดครับ ฮะและครั้งนี้เนี่ย ผมนั้นเนี่ยหยิบกล่องมันออกมาแล้ว ฮะ ครั้งนี้เนี่ยผมเตรียมรับมือไว้ดีผมไม่มีทางพลาด กล่องสุดท้ายผมจะไม่มีทางพลาดเด็ดขาด ครั้งนี้เนี่ยถ้าผมกลัวมันผมน่าจะไม่รอดแล้ว แล้วกล่องนั้นเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเราเจอกันเร็วจังแค่ตรงไปก็ถึงแล้วเนี่ย ผมก็ต้องการรีบตรงไปครับแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว พอผมมาถึงครับผมก็รีบทำการ เดินไปตรงแม่น้ำเลยครับหรือทะเลนั่นเองนี่คือจุดที่เราต้องไปส่งใช่ไหม เรื่องน่ากลัวมันกำลังจะกลับมาอีกแล้ว ผมนั้นก็เตรียมใจพร้อมครับ และก็พร้อมกดกับกฎข้อนี้มากๆ ผมนั้นจะต้องรีบไป และไม่นานครับ แล้วผมก็เห็นเรือตำรวจมาครับเฮ้ยไม่ใช่ละเรืออะไรวะ แล้วผมก็เห็นเรือแล้วครับเฮ้ยมันเป็นเรือหลายคนนี่หว่าผมก็ทำการรีบขับออกไปทันทีครับผมก็ไม่ได้ขับเรือเก่งเลยขนาดนั้นนะ ผมนั้นก็ค่อยๆขับไปครับขับอย่างระมัดระวังมากๆเกาะไหนวะเนี่ย แล้วผมก็เห็นเกาะแล้วครับ ผมไม่ค่อยขับไป แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมน้ำมันลึกจังเลยตรงนี้ พอผมขับมาถึงครับผมก็รีบทำการขึ้นไปทันทีครับ โอเค ขึ้นไป พอผมขึ้นไป ผมก็น่าจะรอดแล้วโอเค เดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมตรงนี้ไม่มีบ้าน มันส่งตรงไหนเนี่ยแล้วผมก็มาวางตรงนี้ก็ได้ครับ โอเค วางแล้วผมก็รีบทำการขับเรือออกไปทันทีครับ แล้วเหมือนผมได้ยินเสียงร้องไห้ผมก็ไม่อยากจะหันออกไปเลยครับ แล้วผมหันไปก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวก่อนเฮ้ย แล้วมันอยู่แถวนี้แล้วมันเสียงใครอ่ะผมก็กลัวมากๆครับผมก็รีบทำการขับออกไปเลยครับ โอเค ผมก็จะรีบขึ้นฝั่ง แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ขับไปสักพักหนึ่งครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ผมขับทางเดิมนะ ทำไมมันไปทางนี้วะเนี่ย ผมก็ทำการคิดว่าเราย้อนกลับไปทางเดิมเลยดีกว่า แล้วว่าผมวนกลับมามันไม่ใช่ครับผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนผมเริ่มเห็นเกาะแล้ว นั่นคือเกาะเฮ้ย ผมอยู่ห่างไกลขนาดนั้นเลยเหรอผมก็รีบขับตรงดิ่งมาทันทีครับ แล้วว่าผมขับมาสักพักหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ผมว่าผมขับไปเฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันผมจะไปไม่ได้ครับ ผมก็ทำการคิดว่าเราวนกลับไปทางเดิมดีกว่า เฮ้ยนั่นไงเกาะ แล้วผมก็มาอีกทีหนึ่งเฮ้ยนี่มันกล่องอะไรกันอะ ผมนั้นก็คิดว่า เราจะต้องเปิดจริงๆหรอ โอเค ฮะ ยอมเปิดก็ได้ ผมนั้นก็ทำการ Happy birthday to you Happy birthday to you ผมก็เปิด 3 2 1 เดี๋ยวก่อนนะ นี่ของขวัญเหรอ อ้ายผมก็รีบความการรีบขับไปเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะ มีสเก็ตด้วย และผมนั้น อ้าว เฮ้ย สเก็ตหาย ผมนั้นก็ทำการครับ ออกผิดทางอีก แล้วมันนั้นก็ทำการวิ่งตามผม ผมก็วิ่งอย่างสุดชีวิต โอเค บันได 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 เร็ว บันได บันไดก็ไม่ยอมมาสักที เดี๋ยวก่อนบันได แล้วผมเห็นบันไดผมก็ทำการกระโดดขึ้นไปทันทีครับ จึ๊บจ้ะ จึ๊บจึ๊บจ้ะ และเหมือนผีตัวนั้นเนี่ย มันจะตามผมมาได้ครับ ผมต้องให้มันเห็นก่อนว่าผมไอ้นี่แล้ว ฮึบ แล้วมันก็จะทำการกระโดดขึ้นผมมาครับ ผมต้องการตี ฮะ ทำไม่ได้หรอก และผมนั้นก็ทำให้มันคิดว่าผมตายแล้ว โดยที่ผมนั้นกระโดดตรงนี้หวังว่าจะไม่พลาดด้วย โดยที่ผมนั้นห้ามให้มันคิดว่าผมพลาด ผมนั้นก็ค่อยๆกระโดดไปเลยครับ ปึ๊บ แล้วผมก็ทำมันสำเร็จ ผีไปคิดว่าผมตายแล้ว และผมนั้นก็ทำการรีบไปเลยครับ จึ๊บ จึ๊บ โอเค โอเค และผมก็ค่อยๆกระโดดลงไป เย้ โอเค ผมก็รอดแล้วครับ แล้วก่อนนะ แล้วนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ ผ่านตี 3ไปแล้วนี่ โอเค ตอนนี้มันตี 4แล้ว เราจะต้องกลับไปที่เดิมแล้ว ผมนั้นก็ทำการเดินกลับไปที่เดิมเลยครับ ไม่มีมอไซค์แล้วทำไง พอผมนั้นกลับมาครับ โอเค ครั้งนี้เหนื่อยมากๆเลย กับกฎครั้งนี้ ครั้งนี้แล้วก็เพิ่งไปดูหนังก็เจอผีมา ครั้งนี้ก็เจออะไรอีกแล้วเนี่ย โอเค พอผมกลับมาครับ ผมได้ยินเสียง มันเหมือนเป็นเสียงกระซิบอะไรบางอย่าง ผมก็ไม่รู้มันคือเสียงอะไรอะนะ แล้วตอนนี้ผมก็ง่วงมากๆ ผมก็นอนไปก่อนละกัน แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนเช้าครับ อะไรเนี่ย ฮะ ผมคิดว่าอีกไม่นานเขาน่าจะมาทำงานกันหมดแล้ว ผมก็ออกไป โอเค ตอนนี้ยังไม่อยากทำงานเลยอะค่อยมาทำงานพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้ไม่ทำนะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกฎหลอนคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยกับช่องกัน Channel ด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับ bye นะครับ เจอกันคลิปหน้า bye โอเค อยากให้ทำกฎอะไรคอมเมนต์มาด้วยล่ะ และซึ่งกฎนั้นต้องน่าสนใจนะ กฎเป็นพนักงานโรงแรมปัญหาคือผมไม่มีโรงแรมอะเอาไงดี ผมไม่ได้เติม <laughs> เอาไงดี ผมจะต้องพยายามใช่ไหมโอเค คลิปนี้ bye นะครับ เจอกันคลิปหน้า bye บ๊ายบายคนดูดิซอมเบะ เอ้ยซอมบี้ใจเย็น ทุกคนช่วยกันกดติดตามด้วยนะซอมบี้มันจะมาฆ่าผมแล้วว้า แ